โลกคือดาวเคราะห์ที่มีพื้นที่ผืนน้ำทั้งหมดถึง 70.8% และพื้นที่ผืนดินทั้งหมด 29.2% ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่มีสภาวะแวดล้อมเอื้อต่อการมีสิ่งมีชีวิต เรียกได้ว่าโลกคือผู้ให้กำเนิดเลยก็ว่าได้ แต่ ก็เป็นผู้ทำลายได้ในเวลาเดียวกัน อีก 30 วันโลกของเรากำลังจะแตกครับ โอกาสเดียวที่เราจะรอดคือการไปหลบภัยในบังเกอร์ ซึ่งเราต้องเดินทางถึง 100,000 บล็อก และนี่จะเป็นการเดินทางที่แสนยาวนานของพวกผมทั้ง 7 คน ที่ระหว่างทางต้องประสบพบเจอกับอุปสรรคมากมาย ที่โลกใบนี้ต้องการจะฆ่าเรา มีทั้งพายุ แผ่นดินไหว อุกกาบาต และความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่ค่อยๆแผดเผาเราให้ตายอย่างช้าๆ จะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลย ใน Minecraft Hardcore 30 วัน โลกล่มสลายครับ
ขอเปิดใหม่
นี่โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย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 
ของจริง
เอาแต่เริ่มเลย เอาแต่เริ่มคลิปเลยเฮ้ย
จอกูโอ้ย
สั่นสั่นสั่น
อุ้ยหายแล้วหายแล้ว
กูว่ามันไม่หนักเท่าไหร่เพราะมันเคยมีอะไรสั่นในตัวกูแรงกว่านี้
มันก็
อะไรสั่นวะ
เลยกว่า
ขอให้ทุกคนอยู่รอดในอีก 30 วันที่เหลือนะครับ แล้วไปเจอกันในบังเกอร์ ไป
ปะสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีไหม แต่ผมในตอนนี้เนี่ยไม่สบายแล้วครับ เพราะผมเนี่ยมีเวลาอีกไม่มากในการไปที่บังเกอร์ ถ้าอยากเอาใจช่วยผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด sub หรือซื้อชาเขียวไปดื่มกันได้นะครับ ในช่วง1-3 วันแรก พวกผมรีบทำการหาไม้ ลงเหมือง เก็บทรัพยากรเริ่มต้นให้ได้มากที่สุด ซึ่งทุกอย่างก็ยังดูปกติดี ถึงแม้จะมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นบ้าง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแผ่นดินไหว เฮ้ยรู้สึกแผ่นดินไหวเราไม่ควรอยู่ข้างล่างปะวะ
มันจะไม่ถล่มใช่ไหม ขึ้นไหม
ไม่รู้เราต้องอยู่ใต้โต๊ะก่อน
เอออยู่ในโต๊ะไอ้โต๊ะ
เออหลบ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 
อยู่ใต้โต๊ะใต้โต๊ะ
เพราะเป็นช่วงแรกความแรงของริกเตอร์จึงยังไม่มาก แต่สิ่งที่ขาดแคลนจริง ๆ ในตอนนี้คือน้ำครับ ผมและเพื่อนๆจึงตัดสินใจเดินทางต่อเพื่อไปหาแหล่งน้ำและในระหว่างที่พวกผมกำลังจะออกเดินทาง ฟ้าฝนก็เริ่มไม่เป็นใจครับ
เดี๋ยวลมอะไรลมอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยลมลมลม
ลง
เฮ้ยเดี๋ยวมันคืออะไรอ่ะ
มีลมอะไรอ่ะเฮ้ย
มันคืออะไรอ่ะไม่นะแค่ฝนเปล่าแค่ฝนเปล่า
ฝนใช่ไหมแค่ฝนใช่ไหม
เออ overreact
หรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ฝนตกหนักงี้เหรอ
มันคือฝนหรืออะไรเนี่ย
เว้ยดูเอฟเฟกต์ยากดิแบบโดนลมพัดอ่ะ
ใช่
เห็นแล้วเพื่อนเฮ้ย
โคตรสวยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ลูกเห็บเหรอ
เฮ้ยลูกเห็บตกเฮ้ย
ลมมาแปลกๆเฮ้ย
เฮ้ยลูกเห็บตก ลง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 
เชี่ยโคตรเจ๋ง
เฮ้ยลูกเห็บตก ลูกเห็บตกหลบหลบเร็วลูกเห็บตก
หรอ
ลงมาก่อนลงมาก่อน
เจ็บไหมเจ็บไหม
ปิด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 
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
เฮ้ยไม่ต้องปิดขนาดนั้น
ลงมาข้างล่างก็ได้ลงมาโอ๊ยอะไรเชี่ยตกใจหมดเลย
ไม่ต้องปิดขนาดนั้นก็ได้
พอฝนตก
มึงดูลูกเห็บดิไม่ต้องหล่นเหมือนก้อนเลย
เรามีน้ำไหมอ่ะ
ไม่มี
ไม่มี
แรงจริงโอ้โหเฮียคนแรงเลย
ดูลูกเห็บมันไหลดูมันไหลเข้ามาดิ
โอ้ฟิสิกส์ในไมค์ครับ
โอ้
โอ้
โหหนักมากอะเอาตรงๆว่านี่โคตรหนักเลยนะ
เป็นอย่างนี้หลังคาบ้านกูพังนะชีวิตจริงอะ
เอออันนี้หลังคาสังกะสีกูปลิวไปแล้วแบบเนี้ย
เชี่ยแล้วบ้านฟางข้าวกูมันจะรอดไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยพวกมึงมาดูฝั่ง
เฮ้ย
อะไร
เฮอริเคน
เฮ้ยพายุมาลบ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 ลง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 แล้วพายุมา
โอ้โหกูบอกแล้ว
อยู่ล่าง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 
มันไปยังอ่ะพายุไปยังวะ
ยัง
ใครวะไอ้จิมมี่เหรอ
แล้วก็มา
ชื่อ
ไอ้จิมมี่
โอ้ยโทษดี
เอ้ยแล้วทีเรียกพี่เหรอวะแบบไอ้ชิเพื่อนเราหายไปเมื่อกี้มันปิวไปแล้ว
ไม่ จะซีเรียสก็ไม่ได้เพราะมันโง่ไปยืนเอง
พี่หมุนดูเฮีย
ยังหมุนอยู่เหรอ
ไหนไอ้ใต้กลับมาดิเดี๋ยวใต้กลับมา
เอ้ยมันดูได้มันไปทางนู้นแล้วไปทางนู้นแล้ว
ไอ้เหี้ยจิมมี่แม่ง
จิมมี่มา
เอา จิมมี่มาชุบ
เฮ้ยตรงนี้เองตรงนี้เอง
ตายใกล้ตายใกล้โชคดีสัสเฮ้ยสวยสวย
ไอ้จิมมี่เข้ามาจิมมี่เข้ามาเร็วเข้ามาเข้ามา
โอ้ไอ้เหี้ยมึงต้องไม่เชื่อแน่ว่ากูเจออะไร
โชคดีมากๆที่จิมมี่สามารถรอดมาได้พวกผมตัดสินใจพักแรมในถ้ำนี้รอฟ้าฝนเงียบสงบและออกเดินทางหาน้ำต่อในตอนเช้าครับ
ตอนนี้คือที่ต้องการนะคือเราต้องการน้ำอย่างด่วนแล้วก็
น้ำอะไรต้องการทราย
แผ่นดินไหว
เฮ้ยแผ่นดินไหวอีกแล้วไอ้เหี้ย
ช่างแม่งเหอะเลย
แผ่นดินไหวมันไม่มีอะไรเลยแต่ตอนนี้กูหิวน้ำมากเลย
เดินเดินทุกคนเดิน
หิวน้ำก่อนภัยพิบัติช่างมัน
กูตอนกินน้ำหน่อย
น้ำมากๆต้องการมากมาก
โอเว่น
โอ้โหแม่งตกหิมะกันแล้วโอ้ยนั่น
หลังจากที่เดินทางอยู่นานในที่สุดผมก็สังเกตเห็นแหล่งน้ำครับ
น้ำกูไม่ห่วงหรอกกูห่วงแต่ทรายอยากให้มีทรายมากตอนนี้
ไม่มีเลย
ทำแก้ว
โอ้โห
เฮ้ย
น้ำจากน้ำแข็งด้านล่างมั้งมีน้ำแข็งด้านล่างไงน้ำแข็งน้ำแข็ง
มีทราย
น้ำแข็งน้ำแข็งไป
ลง
ลงเลยลงเลย
ตามมา
พวกผมหยุดพักตั้งแคมป์ทำแก้วน้ำกรองน้ำสะอาดเตรียมน้ำให้พร้อมสำหรับการเดินทางต่อไป เท่านี้ก็หมดปัญหาเรื่องขาดแคลนน้ำแล้วครับ
เดินต่อยาวๆไหมเดินต่อยาวๆไหม
อย่าขอยาวๆเลยเราพักนานแล้ว
กูจะบอกว่าวันนี้เดินให้ได้10,000บล็อกไหวปะ
ไหว
งั้นวันนี้ภายในวันนี้ต้องได้10,000บล็อกแล้วทุกคน let's go let's go
ไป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 ฟังดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่การเดินทางไป 10,000บล็อกเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ เพื่อให้การเดินทางมันง่ายขึ้นก็คงต้องใช้เครื่องบินแล้วล่ะ อ๋อใช่เรา craft เครื่องบินได้ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องหาพื้นที่สำหรับทำรันเวย์ก่อนครับ
เฮ้ย biome ใหญ่มาก เฮ้ยเราสร้างเครื่องบินที่นี่ไหม
โอ้ยน้ำ
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราสร้างเครื่องบินตรงนี้ไหมแล้วอยู่ตรงนี้ยาวๆสัก เอาให้ได้ของเยอะๆแล้วเราสร้างเครื่องบินแล้วบินกันไปเลยไหมให้มันเร็ว
เออดีได้นะข้างบนนู้นใช่ปะข้างบนนู้นปะ
ๆข้างบนนี้โอเคไหม
ได้นะ
ไม่ยากเครื่องบินสร้างไม่ยาก
อุ้ยโอเคอยู่โอเคอยู่มี dungeon เนี่ยแล้วเราก็บินขึ้นจากตรงนี้มันจะได้ไม่ลำบาก
เราต้องสร้างสนามบินป่ะ
ไม่ต้องอ่ะ เอาให้มันปกติ แต่ตอนนี้ต้องการเชื้อเพลิงอ่ะเพื่อน
กูมีถ่าน43ก้อนอ่ะพอปะ
เดี๋ยวทำลานเครื่องบินก็ได้
เออเราทำรันเวย์ไหมทำรันเวย์
เออทำรันเวย์หน่อยดีกว่าไป
งั้นเราจะฟาร์มอยู่ที่นี่ใช่ไหมประมาณสัก3-4 วันนะเอาให้เราพร้อมอ่ะแล้วเราออกไปพร้อมกันโอเคปะ
อันนี้ตั้มไปทำรันเวย์กันปะในช่วง3-4 วันนี้ พวกผมแยกย้ายกันฟาร์มเพื่อหาของมาทำเครื่องบิน โดยแต่ละคนมีหน้าที่เป็นของตัวเอง ซึ่งตัวผมเองรับหน้าที่หาเชื้อเพลิงเครื่องบินให้ได้มากที่สุด และในวันที่ 8 ผมก็พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วครับ
โอเค
เฮ้ยนี่มันโค้งอยู่ไอ้ตั้มโค้งมาอยู่มันจะจอดรันเวย์มันจะจอดรันเวย์
ไอ้ตั้มจอดรันเวย์ดีๆ
ไอ้ตั้มจอดรันเวย์จอดรันเวย์ตั้ม
ไอ้ตั้มจอดดีๆจอดดีๆจอดดีๆเออ
เออ
จอดจอดเออ
เออเอาเอา
ลง
เฮ้ยลงไงวะ
เฮ้ยนี่ไงวนก่อนแล้ววนก่อนแล้ว
ตัวทำไมวะ
ทำไมตั้มมันหมุนอย่างนั้นวะ
มันคิดว่ามันเท่มากเหรอ
ลงเลยลงเลยลงเลยไม่ต้องเร่งแล้วลงเลย
ตั้มลงเลยลงลง
กดหัวกดหัวตัว S
กดหัวดีๆเออเออ
ตายดิตายดิ
ตายอะ
ตายดิตาย
โอ้โห
เอาอีกแล้วเหรอเอาใครล่วงวะน่ะ
หยุดดิ
เฮ้ย
กูตัดหมดแล้วตอนนี้คือต่อจากนี้อะไรเกิดอะไรขึ้นกูตัด
แล้วใครอยู่บนเครื่องบินอ่ะใครอยู่บนเครื่องบิน
ไอ้ตั้มเหมือนเดิมอ่ะ
ไอ้ตั้มอยู่
อ๋อโอเคกูตกใจหมดกูนึกว่าคนขับล่วงลงมาแล้วเครื่องบินปล่อยเอง
ใช่
เหี้ยคามิคาเซ่สัตว์
ใช่ไอ้ตั้มมันอยู่บอกคนนั่งไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ย
นี่บอกเราว่าตรงนี้เปลี่ยนเป็น liquid ทันปะเนี่ย
ว่ารันเวย์ไหนอะ
เอ้ย
ไปเนี่ยเดี๋ยวตรงไปตรงไปได้เลยอยู่ไม่ได้ละขวามือ
ทำไมตอนเครื่องบินขึ้นมันแบบมันแหวนวะมันแบบไอ้เหี้ย
booster เหรอ
เออถอด booster ไหม
เฮ้ยเซียนจัด
นี่
มันสูงไปอ่ะ
กูสะชม
ไอ้เหี้ยเนียนจัด
เสียจัด
ไปยังอ่ะกูจะหลับ
จิมมี่ รอตอนเช้ารอตอนเช้าขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นค่อยไป
เฮ้ย
มันไม่สวย
ไปแล้ว
เฮ้ย
อยู่แล้ว
กลับมาก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะอันนี้พูดจริง
โอเคโอเค
โอเค
ก่อนวะ
ทำไม
เอ้า
ทำไมมันหมุนอ่ะ
ไอ้ดอน
โอ้ยเชี่ย
ทุกคนขึ้นลำนี้ทุกคนทุกที่เหลือขึ้นลำนี้
ของแป๊บนึง
เฮ้ยลืมอะไร
ไอ้จิมมี่ยามันไม่สวย จิมมี่
อ๋อกดเองโอเค
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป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  ใครกด F5 ได้ลองกด F5 แล้วลองหันไปทางดวงอาทิตย์โอ้โห
มาแล้วครับจอแล้วครับจอแล้วครับรับเลยรับเลย
ในที่สุดพวกเราทั้งหมดก็เดินทางมาถึง 50,000 บล็อกกันได้สำเร็จ เหลืออีกแค่ครึ่งทางเท่านั้นเราก็จะถึงบังเกอร์กันแล้ว แต่การเดินทางต่อจากนี้จะไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้วครับ เราจะเดินเท้าเปล่าไปต่ออีก 50,000 บล็อก และถ้าตายแล้วตายเลยนะครับ ไม่มีการชุบชีวิตอีกแล้วครับ
บังเกอร์วันสิ้นโลกมีซุกี้ตีน้อยเฮียคิดได้ไงวะ
ที่บังเกอร์มีตีน้อยให้มึงเหรอไอ้เหี้ย
พี่เสียวพี่ จ้า โลกจะแตก ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวกูเปิดเพลงไอ้นี่ให้ฟัง
เออ
เป็นการเล่นกันในกลุ่มเพื่อนเฉยๆน้องๆหนูๆห้ามไปด่าไตนะครับ
เฮ้ยเจย
ทำไมมันเป็นบ้านอย่างเงี้ยเฮ้ยมีเอ็นวิวด้วยไปนึงเฮ้ยดูเหมือนเรือใหญ่เลยนะตอนนี้
ใช่มันเรือใหญ่เนี่ย
รอนี่แล้วกันนะ
เฮ้ยไอ้ยี่นี่ทำเรือใหญ่เลยนี่ว่า
ไป
ขึ้น
อันนี้คือทำมันสามารถทำเรือนั่งได้7 คนเลยปะ
ใช่ใช่ขับ1แล้วก็นั่ง6
ทำเลยทำเลยถ้างั้นทำเลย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  ต้องการอะไรบอกต้องการอะไรบอก
ไม้ธรรมดาไม้โอ๊กใช่ไหมเนี่ย
เอาหมด
เดี๋ยวไปตัดไม้เพิ่มตั้มไปตัดไม้ให้กูไป
แป๊บนึงนะ อันนั้นต้องการเหล็กอีก8 อันทำออหรอก
ได้ปะ
เหล็ก8 อันใช่ไหม
ไม้อะไรไม้โอ๊กปะ
นัดนี่ มีข้าวอ่ะ
โอ้ย สวยครับสวย เฮ้ย เฮ้ยมีถ้ำ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
นัดเจอถ้ำแล้ว
เออ
เจอถ้ำ
กูโดนล้มอยู่
เฮ้ยมากูมาช่วยโอ้โห
กูตกมาจากข้างบนอ่ะ
จริงเหรอมึงตกลงมาเนี่ย
กูขุดถ่ายมาแล้วเจอถ้ำพอดีเลย
ไอ้เหี้ยแล้วกูเจอถ้ำแบบธรรมชาติ โอเคโอเค it's okay
อุ้ยแหลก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 อุ้ยแหลกแหลกเฮ้ย
เอ้า เดี๋ยว
โอ้ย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 แล้วร้อนเลยวะ
เจ็บ
โอ้ยเจ็บเจ็บ
เฮ้ยก็เดี๋ยวไอ้ตะกี้ที่กูแหลกแล้วเพื่อนตาย
ข้างบนคืออะไรวะข้างบนอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ย What the fuck อะไรอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย
ตายได้ไง
เฮ้ย
ไป ก็ตายต่อหน้าผมเลย
โห
สร้างเรือ
กูเก็บไว้ก่อนดีกว่ากูไม่มีอยากได้ของใช้
ไม่ต้องสร้างแล้วกูว่าไม่ต้องสร้างแล้ว
ไปเถอะ
ไปเลยไหม
ไปเถอะไปเถอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวอยู่นิ่งๆเดี๋ยวโดนอีกนะ
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยเฮียมันทำดีเกินไอ้เฮีย
มึงไปเถอะอย่าอยู่นิ่งๆเลยอย่าอยู่นิ่งๆ ไปเถอะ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 ไม่งั้นโดนอีก
ไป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 
ไปก่อนนะไปก่อนนะ
ขอเก็บหมวกก่อน
ตอนนี้นะครับเราก็ได้เสียเพื่อนไป2คนแล้วนะครับ ตอนนี้เราเหลือกันอยู่3 4เอาไอ้ไต
ไอ้ไตอะไอ้ไตไปไหนอะ
ไต
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปก่อนไปก่อน
ช่างมัน
มันมีเข็มทิศมันมีเข็มทิศช่างมันเถอะมันมีเข็มทิศช่างมันเถอะ
มีไหมอะ
ตามมาตามมา
มันตามมานะมันต้องตามมานะ
เข็มทิศไม่หลงทางหรอก Google Map อะ
ไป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 
ไป
ตามหลัง
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ยไม่แล้วอันใหญ่
มาอีกแล้ว
ลบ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 
ตาย
ไม่โดนไม่โดนมันอยู่ตรงนู้น
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นตายตาย
ตาย
ไอ้วินนี่อ่ะ
โอ้
ตาย
มึงไม่กะจะอวยพรเพื่อนหน่อยเหรอตายอย่างเดียวเลย
ก็มันมาใกล้ๆกระตุกขนาดนี้จะไม่ลงหัวได้ไงวะ
มึงว่า เพื่อน
ฮะ
มึงว่าไตเป็นไงบ้างวะตอนนี้
กูกำลังจะถามเลยมึงว่าไตเป็นไง
น่าสิไตเป็นไงบ้างวะ ตัดสลับไปที่คุณไตหน่อยนะครับตอนนี้
ไปดูไตดีกว่าฮะ
สลับไปที่คุณไตหน่อยนะครับ
ไปครับ อ๋ออย่างนี้นี่เองมันเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะก็คุณไตปลอดภัยดีอยู่
เอาใจช่วยนะครับตอนนี้
ใจช่วยนะครับ เฮ้ย
โอ้เรือ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเรืออะไรอ่ะ
ทำไม
สำเภาโจรสลัด
เขาอพยพเหมือนเราพี่ครับ พี่
แอปเปิ้ลเต็มเลยแอปเปิ้ลเต็มเลยแอปเปิ้ลเต็มเลย
อาหารยังเยอะ
พี่เอาไว้
ไปเกาะอื่นแล้วกูไปเรื่องอื่นแล้ว
เอาไว้หมอผมขออนุญาตเป็นโจรนะพี่นะผมขออนุญาตขอของหน่อยนะพี่นะเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไปไป
อะไรวะ
ไปไปคนนี้เขาไปคนนี้เขา
ไป
เขาคิดได้เขาคิดได้
มึงเอาไปด้วยเหรอ
ช่วยเหลือผู้คนวินเร็ววินเอาไปคนเดียวไปเร็ว
ไม่รู้เลยมันไม่ทำงาน
เอาไปเอาไปเอ้ยผู้ที่เหลือปล่อยเลย
สองตัวไม่ใช่หรอมันจะช่วยแพร่พันธุ์
ไม่เป็นไรเราก็เอากันเองนั่นแหละ เซโยยูเปโล อาชิซิเบ
อะไรไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยตาย
นัดจ้า
ตาย
ตายมันซับซ้อนขนาดนี้วะ
เพราะว่ามันร้อนไง
ตาย
เอ้าตาย
เอาวิน
ตาย วิน
เอาวิน
วิน
อะไรเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยวิน
ไอ้วิน
ไอ้วินตายของจริง
ตาย
คำพูดสุดท้ายของวินคือตาย
มุมมองไอ้วินตอนเนี้ยไอ้วินมันจะบินตามดูเราไว้พอโดนอะไรมันก็จะตะโกนว่าตาย
เออใช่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  อย่าไปดู POV วินเลยอะ แม่งตายทั้งคลิปอะ
ตายโอ้ยเนี่ยมันตายแล้วตอนเนี้ยมันตายแล้ว
มันพูดแล้วมันพูดแล้วตายตายตาย
ตาย
เราเจอเกาะแล้วนะครับอันนี้จะเป็นเกาะ7 74,000ไอ้เหี้ยโคตรเร็ว
สวย
อุ้ยถึงแน่นอน 100% ทรงเนี้ยบอกมั่นใจเลย
ใครทองรองวะ
นั่นดิ
ทองรองไหมล่ะมึง อุ้ยก็มารัวเลยอ่ะ
สงสัยหิวข้าวแล้วอยากกินตีแล้วอ่ะ
เนี่ยใกล้ถึงบังเกอร์ไงกลิ่นตีน้อยมันเริ่มฟุ้งขึ้นมา
เฮ้ยมันเยอะไปเปล่า
อุ้ยอุ้ยด้านหลัง
เฮ้ยมันเยอะไปเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวกลับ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 ไปลงใต้ดิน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 
เฮ้ยมาบน
ตอม
ขึ้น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  ขึ้นแล้ววิ่งหรือจะลงขึ้นแล้ววิ่งหรือจะลง
ลองไปก่อนลองไปก่อน ลองน้ำมันยังได้เลี้ยว ถ้าอยู่บนโบกนี่ไม่เห็นเลยนะ
โอ้โหด้านหลังเต็มเลย
อย่างนี้สิวะ โอ้ยสิวะน้อง
โอ้โห
กินโลแตก
ลงเลยดีกว่า
ต้องขึ้นแล้ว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 
โอ้แค่นี้เองหวะแค่นี้เปล่าแค่นี้หรือเปล่าอุ้ย ไม่แค่นี้
ไปต่อไปต่อไปต่อ
แค่นี้น้อง
เฮ้ย
อะไร
ข้างหน้า
มาเร็ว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 รีบไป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 
ต้อมไปเร็ว
ไปมา
มา
โอเว่น
โอเว่น
เฮ้ยตามหลัง
อุ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ย
ข้างข้าง
ตั้มเรือไหมตั้ม
มันมาแล้ว
ไอ้ตั้มหน้า เรือไป
ข้างหลัง เฮ้ยเดี๋ยว ข้างหลัง
เฮ้ย โอ้
มองฟ้าก่อนมองฟ้าก่อนเลย มองฟ้าแล้วตรงนี้
โอ้ my god
นี่ มันเริ่มลงหัวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
แม่งระทึกมากระทึกมาก โอ้ยหมวกแตก โอ้ นั่นแหละครับเรียบร้อยไม่ต้องสืบแต่ยังไงเราก็ต้องตามเชียร์เพื่อนเรากันต่อครับ
ตะกี้ ไอ้นัท
ฮะ
ตะกี้ไอ้วินบอกว่าโดนแน่โดนแน่แล้วมึงตายเลย
โอ้โห
ไอ้วิน
มึงว่าระหว่างไอ้ตั้มแบบพลาดโดนอุกกาบาตตายกับไอ้ตายตายเพราะมัวแต่ห่วงม้ามึงว่าเกิดอะไรขึ้น
เอาไอ้ตายมีไอ้ตายมีม้าด้วยเหรอ
มึงไปดูไอ้ตายไอ้นัทไปดูไอ้ตาย
ทำไมวะ
ไปดูไอ้ตาย
เอ้ยมันมีม้าด้วยว่ะ
84,000
ขี่ม้าอย่างเร็วเฮ้ยขโมยหัว
โอ้โห ไปแล้วเลย
ตายมึงคิดไงมึงรู้สึกไง
ลงกลางหัวกูเลย
ไอ้ตายมึงรู้สึกไงว่าที่แบบว่ามึง จับม้าแล้วก็ดึงตั้งนาน
เลย
อะไรอ่ะมันตายแล้วเหรอ
เต็มเต็ม มันกรีดด้วยมีการยืนกรีดยืนกรีดด้วย